สวัสดีทุกคนวันนี้ผมช่อง CHvx Gamer วันนี้เรามาอยู่กับ map North Pole friends นะทุกคนก็ใกล้จะคริสต์มาสแล้วก็มาเล่น map นี้คนก็ map หมีซานตาคลอสสุดโหดนี่มีซ่อนด้วยซ่อนคือจะเป็นแบบเนี้ย แบบตัวสมุดอย่างเงี้ยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย
ฉุกเฉินไปที่โรงงานของซานต้าทันที ระวังซานต้าอยู่ข้างในนั้น เขาได้บ้าไปแล้วและพยายามที่จะทำลายคริสต์มาส เรามีเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงจนกว่าเราจะต้องส่งมอบของขวัญ ดังนั้นมันจะต้องอยู่ขึ้นกับคุณ เพื่อช่วยคริสต์มาส
เอ๊ะนี่ใครเนี่ย
ไม่ต้องกังวลฉันจะแนะนำคุณเกี่ยวกับงานของคุณ แล้วต้องรวบของขวัญมาไว้บนนี้
นี่ไงของขวัญ
ของขวัญกระจัดกระจายไปทั่วโรงงาน อย่าปล่อยให้ซานต้าจับคุณ ได้ ฉันจะให้คำแนะนำเพิ่มเติมเมื่อคุณทำเสร็จแล้ว ฮ่อฮ่อฮ่อขอให้โชคดี
โอ้ my god นี่ขอให้โชคดีด้วยเหรอเนี่ย อู้มาแล้ววินี่ไง กวางฉันขอโทษนะฉันเจอของขวัญแล้ว นี่ได้ของขวัญมันหนึ่งอย่างแล้วทุกคน ไปเราต้องเอาไปใส่ในนี้ ใช่ ตัวซันตาคลอส วิมีรถไฟด้วยน่ารักมาก ในนี้มีไหมนี่ไงเจอแล้ว28 อันเลยเหรอ ไปเพื่อนเอาเพื่อนเป็นของขวัญอ๋อซ่อน ซ่อนทำไง นี่ซ่อนก่อนซ่อน อุ้ยเพื่อนโดนไปแล้ว เพื่อนโดนไปแล้ว เอาก่อนเก็บ ไปแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เก่งมาก อุ้ยได้แค่4 อันเองอะ เพื่อนตุยแล้วอะ ในนี้มีไหมอะทุกคน หากัน ซานต้าเข้าได้ไหมน่ะ โอ้ my god น่ากลัวมาก แกมันอยู่ปะ วินี่เจอแล้ว ไปไปไปวิมันมีสองกล่องเลยเหรอ สองกล่องในอันเดียว ดีมาก ไป เอาไหนก่อน มีซานต้าอยู่ไหมจ๊ะ อย่าอยู่นะจ๊ะ วางไป5 อัน เมื่อกี้เห็นตรงไหน1 อัน ตรงไหนนะ ตรงนี้ปะ ไหนอะ แกมันอยู่ไหน ในนี้เหรอ เมื่อกี้ฉันเห็นอันหนึ่ง อยู่ไหน นี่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  อู้นี่ไง นี่ไง ใครเปิดเนี่ย โอ้ my god เยอะมาก เราต้องหาให้ครบ เดี๋ยวนะ ตกใจหมด อันนี้เหรอ นี่เจอแล้ว มีสองกล่องเลย มา6 อัน ซันต้าอยู่ไหนอะ น่าจะอยู่บนนั้นนะ ตรงนี้ซันตาคลอสเข้าไม่ได้ทุกคน เฮ้ยนั่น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 อยู่นู่น เมื่อกี้เห็นเอาเข้าก่อนเข้าก่อน อันนี้มันเข้าไม่ได้ใช่ไหม อุ๊ย อ้าวแปลงทำไม ไหน นี่นี่มาอยู่นี่อยู่นี่ ดูก่อน ซันต้าอยู่ไหนอ่ะ อย่าพูดถึงสิจ๊ะ เราจะปลอมตัวนะ น่าจะอยู่ชั้นบนมั้ง อุ๊ยตกใจรถไฟอ่ะ ทำไมรถไฟชอบมา jump scare เรา แล้วจะแปลงทำไม ไป เราจะไปเอาตรงไหนอีก ดี นี่ไง ตรงนี้ก็เยอะนะ นี่ตรงนี้ก็มี แต่ทำไมเราไม่เจอ ใช่ไหม ตกใจนึกว่าเซนต้าแก เราได้มา10 อันแล้ว เหลืออีก18นะทุกคน นี่นี่นี่อึ๊บ เก็บไม่ได้อ่ะ ของขวัญปลอมมะเนี่ย อุ๊ยทำไมมันเป็นแสงให้แบบนี้เลยอ่ะ เก็บเอาเข้าไป ข้างบนไม่กล้าไปนะทุกคน ตรงไหนอีกดี นี่นี่ตรงนี้มี1 กล่อง นี่ไง ชึบ เก็บ แล้วเพื่อนก็หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ เก็บจ้า เก็บจ้า เก็บไป ใส่12แล้ว อย่าบอกนะว่าเราต้องขึ้นไปข้างบน จึ๊บ แปลงตัวแปลงตัว อุ้ยได้แล้ว ไปไป หยุดหยุด นี่13อัน อุ้ยใช่ไหม อุ้ย นู่นทุกคนเห็นไหม อุ้ยมาเร็ว มาเร็วมาเร็วซ่อนซ่อนเร็ว เอ้าทำไมน้องไม่ลงมา มันเดินวนน่ะแก ไม่ใช่ปะ มีตรงไหนที่เราไม่ได้หาไหม มีรถไฟมา มาปะ เดี๋ยว จะตายไหมมาเร็ว ไม่เห็น วิ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบไป กระดึบ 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 อยู่ไหนน้องอยู่ไหน น้องไปไหนแล้วไปแล้วมั้ง วิ่งวิ่งวิ่ง อ้าว โอเค อันที่14แล้วจะแปลงตัวทำไมลูก โอ้ย อันไหน เราต้องขึ้นไปจริงเหรอ อุ้ยไม่กล้า แกฉันไม่กล้า เหมือนข้างล่างตรงนั้นจะมีกล่องหนึ่งทุกคนอุ้ยตกใจ ตรงไหนอ่ะ โอ้ยแก ไป ไปตรงไหนดี ตรงไหนเนาะที่มีกล่องข้างล่างเหรอ ตรงไหนอ่ะ นี่ไงโอ้มันอยู่ข้างบนหมดเลยอ่ะ เฮ้ยมีกล่องหนึ่งตรงนี้นะ นี่ไง ได้มาแล้ว ไปทางนี้เลย โอเค อุ้ยแล้วจะแปลงเป็นของขวัญทำไมนักหนา ได้แล้ว15อัน ต้องขึ้นไปจริงๆแหละ อึ๊บ ไปหนี ไปเร็ว กระโดดลงได้ไหม ไม่ได้อีก โอเค กระดึบกระดึบ วิ่ง โอเค วิ กระดึบไป กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบ หยุด แกไม่สงสัยฉันใช่ไหม อย่านะแก โอเค กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไป กระดึบดึบไป โอ้ อุ๊ยก็ไม่ออกมา ไปนู่นแล้ว อุ้ย ไหนอ่ะ แกฉันเห็นมันแล้วเนี่ย หยุด มันเดินมา มันเดินมา มันจะฆ่าเราไหม ว้าว เออ โอเค จบคลิป <laughs> จบคลิปเลย ฮ่าฮ่าจบคลิปเลย จบ โอเค โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เราด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จบกัน